แชทแม่งเปิดปิดแม่ง เหี้ยอะไรวะ แชทมึงได้ยินอะไรไหม
แกดื่มอีกแล้วเหรอเอ็กดี ในเกมบอกจะไม่ดื่มแล้วไงเอ็กดี ไอคนปลิ้นปล้อนกะล่อนตอแหล
เอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนมีคนด่ากูวะ
โอ้โอ้โอ้ Minecraft roleplay อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีคนดูน้องๆที่น่ารักของพี่โอเว่นด้วย ลงไปก่อนเลย กดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอนี้เลยนะ ให้กับยาจกอีเวนต์ Minecraft roleplay ในคลิปวิดีโอนี้ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็นอนมาสคอตสุดน่ารักแบบรวดเร็ว นอนมาสคอตถามคนดูในคลิปนี้ว่าอยากให้ยาจกอีเวนต์ roleplay ทำอะไรในเมืองนี้ พอดีคิดไม่ออกครับอยากเป็นยาจกแต่ไม่รู้จะทำอะไรดี เผื่อเอาไว้ละกันคลิปหน้าบอกได้ลงไปเม้นเลย เดี๋ยวจะไปแจกหัวใจให้กับน้องๆทุกคน ใครโดนใจหยิบมาเป็นไอเดียคลิปถัดไปด้วย แต่คลิปนี้ขอเป็นยาจกเลวหน่อยละกันนะ มีสภานักเรียนมา ปิดกิจการ1วัน เพราะว่าตรวจสอบกิจการที่ผิดกฎหมายในห้างนี้สินนะ ยาจกอยากใช้บริการอะเฮ้ยใครปิดเฮ้ยเฮ้ยกูเปิดไปไม่ใช่เหรอเฮ้ยแล้วกูจะเล่นโลยังไงอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปิดทำไมเฮ้ยเปิดมันควรจะเปิดไว้งี้อยู่แล้ว เฮ้ย นั่นต้องจะเป็นเจ้าของห้างแน่ๆ ต้องหาอะไรกินหน่อยเฮ้ย โอ้ย ให้ตายมีคนเห็นฉันแล้ว Stealth Mode Fail
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมหิวครับ
อ๋องั้นไปสอบถามพนักงานตรงนั้นได้เลยนะครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
คนไหนครับ โอ้
คนตัวเล็กๆนี่เลยครับ
หนูเสียงน่ารักจังเลยวันนี้หนู
อูลุงจีหวา
ใช่แล้วหนูมีอะไรถูกๆให้ลุงไหมลุงไม่ค่อยมีกระตังด้วยอะเมืองนี้ขัดสนมากเลยอะแบบนักเรียนก็วุ่นวายครูก็กลายเป็นบ้ากันแล้วอะ
วุ่นวายมากเลยในโรงเรียนฉันไม่อยากไปไหนแล้วฉันยังอยู่แต่ที่เนี่ย
ได้ข่าวสภาปิดห้างไม่ใช่เหรอ
แต่เนี่ยลุง
ได้ข่าวสภาปิดห้างไม่ใช่เหรอทำไมมีเด็กมาขายด้วยเนี่ย
ไม่สนครับไม่สนครับ
โอ้งี้ลงให้สภารู้แล้วเนี่ยอันตรายนะ
เอานั้นเอาข้าวฟรีไปครับนี่ครับนี่ครับ
เอ้ยเอาฟรีของฟรีไว้ก่อนแล้วกันลุงไม่มีตังค์เลยที่นี่มีสมัครสมาชิกไว้เนี่ยจะได้มาบ่อยๆเลยเนี่ย
อ๋อก็ลองถาม
มีค่ะ
เด็กผู้หญิงคนนั้นดูสิครับ
โอ้หนูมีสมัครสมาชิกที่นี่ไหม
มีค่ะ
โอ้แล้วลุงต้องทำยังไงอะ
ลุงพี่ค่ะชื่อมา
โอ้ชื่อนามสกุลจริงด้วยไหมชื่อจริงลุงอีเวนนามสกุลฟ้าแวบๆหนู
อยู่
ฟ้าแว๊บแว๊บครับ
นามสกุลเป็นคุณนะคะ
ฟ้าแวบๆไอ้หนูนามสกุลไหนใส่ยังหนู
เหมือนหนูเลย แต่นามสกุลลุงเหมือนหนูเลยอะ
อีเวนฟ้าแวบๆสะกดถูกหรือเปล่า
แว๊บแว๊บ
ลุงงั้นเหรอ
ทำไนามสกุลเราเหมือนกันได้เนี่ยไอ้หนูไหนลุงสมัครเสร็จหรือยัง
ลุงพ่อหนูป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ลุงเหมือนพ่อหนูเลยอะ
อะ
เหมือนที่พ่อหนูที่หายไปอ่ะ
โอ้ยโอ้ยบางอย่างไหลเข้ามาในหัวเฮ้ยลุงขอทานเคยมีลูกมาก่อนลูกฉันหายตัวไปเนื่องจากฉันธุรกิจล้มละลายโดนเมียทิ้งแล้วเมียก็หอบลูกหนีไปเดี๋ยวนะหนูนามสกุลอะไร
ยกก่อฟ้าแวบ
โอ้
You are my sunshine.
โอ้
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมนี่ลูกฉันเหรอ
โอ้ โอ้พริกจัดๆเลยอ่ะ
อู้นามสกุลทุเรศทุลังมากๆไม่อยากเชื่อว่าเธอจะนามสกุลนี้ลูกยูโกะ ยูโกะฟ้าแวบๆฉันได้เจอนะลูกแล้วแม่เราอะลูก
แล้วล่ะ แม่ก็ไปแล้วอ่ะ
ไปไหนไปวันเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วแ
แม่ก็จากไปแล้ว
ม่พ่อเป็นอะไรตายอะ
เขาหลับอย่างสบายไปแล้วอ่ะอยู่เขานอนไปสักพักเขาหลับไปเลยอ่ะ
ขี้หักในตายเหรอ
ถืออินมันด้นสดนะ
ขี้หักในตายเหรอดีแล้วที่มันขี้หักในไหลตายไปจะได้ไม่มีอะไรมาพากเราระหว่างพ่อกับลูกคนนี้ต่อไปลูกรับสภาพพ่อตอนนี้ได้หรือเปล่าลูกใครดูแลลูกเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ ตาย
ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย
เนี่ย
แกเหรอ
โอ้ใช่แล้วมีอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ขอบใจมากเลยแกดูแลลูกฉันนะเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้นี่ให้นี่เลยเอาแซนด์วิชไปเลยให้เลย
เป็นแซนด์วิชฟรีดิ
ไม่เป็นไรเป็นของตอบแทนจากคนขอทานยาจกคนหนึ่งอะนะไปเดินเล่นกันดีกว่าลูกเราจะเจอลูกกันแท้นี่ลูกทำงานที่นี่เหรอโอ้โอ้สวัสดีครับ
ไปก็ได้ค่ะ ได้นะคะ
สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีครับนี่คุณผู้หญิงเป็นเจ้าของห้างนี้หรือเปล่าครับ
ได้เรียน
อ๋อใช่แล้วมีอะไรเหรอ
ไอ้นี่เด็กคนนี้ที่นี่คุณหนูรับเลี้ยงดูมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วแล้วคุณเป็นอะไรกับเด็กคนนี้
โอ้
เขาคือพ่อของเด็ก
ฟ้าแว๊บแว๊บครับ
ฟ้าวแวบๆครับลูกคนนี้ผมฟ้าวแวบๆผมก็ฟ้าวแวบๆครับ
ตื่นเต้นโอ้
ผมเจอลูกของผมแล้วเฮ้ยดีกว่า
เออแล้วนี้คุณจะไปไหน
อ๋อพอดีจะเดินออกไปเดินเล่นหน่อยนะหนูเว้ย
ไปเลย
โอ้ยพ่อ
พอดีว่าเจ้าของพอดีว่าแบบเจ้าของ
อย่าแล้วก็
ห้างสรรพสินค้านี่เขา
น้อง
ไม่ดื่มอะไรเข้าไป
เขาคิดทำไม
เชี่ยนี่มันน้ำเยี่ยวอีเพิร์นไม่ใช่เหรอน้ำเยี่ยวกับลูกอีตุ๊ดอะแม่ของลูกก็ตัวจำได้พ่อจำได้ตัวเตี้ยมากเหมือนคนแข้งเจ็ดเลยน่าจะความสูงประมาณนั้นนะลูกน่าจะได้จากพ่อมามันก็เลยสูงได้เท่านี้นะโอ้
เอากินทำไม ไอ้
my god ไม่อยากเชื่อฉันกลับมาเจอลูกของฉันแล้ว ลูกเราจะทำยังไงดีจะอยู่รอดในเมืองนี้ลูก
ทำงานค่ะป้าป๋า
เห็นลูกตัวเล็กน่ารักขนาดนี้น่าจะเป็นที่เอ็นดูของนักเรียน ในเมืองนี้แน่ๆเลยพ่อเลยมีไอเดียลูกพ่อจะลองใช้วิธีขอทานเลยลูกแล้วก็ combo กับความน่ารักของลูกอะต้องมีคนให้ตังค์เราเยอะแน่ๆเลยลูกเราต้องร่วมมือกันนะลูกไม่งั้นเราจะตายในเมืองนี้นะลูกแล้วเราก็จะตายและตายอีกนะลูก
พร้อมนะคะ ไม่ต้องตอบแล้วค่ะป้าป๋า
ขอทานเข้ามาโรงเรียนอีกแล้ว
โอ้หวัดดีหนูไปหนูวันนี้ชุดดูเท่กว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ผมเป็นสภาของโรงเรียนนี้
ช้าเหมือนเคยเลย
โอ้ยไปอยู่ที่คนลุกขึ้นมาเลย
เอ้ยคุณรู้สึกว่าตำแหน่งจะสูงไปกว่าผมละลงมานี่ลงมานี่ให้ต่ำกว่า
ใจเย็นหนูพอดีวันนี้เอาลูกมาด้วยอะหนูบังเอิญเจอกันในเมืองนี้อะนะ
ลุงชื่ออะไร
อ๋อลุงชื่อจริงอีเวนนามสกุลฟ้าแวบแวบ
แวบแวบ
ส่วน
ฟ้าแวบแวบ
ใช่แล้วส่วนนี้
ทำไมลุงดูจนยังเลย
เอ้าก็ลุงจนนี่ไงต้องหาข้าวให้ลูกกินด้วยหนูพอจะมีสักพอยสองพอยไหมหนูเอะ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 
ท่ามันดูไม่ค่อยเซ็กซี่เลยลุง
จะเอาตังค์ไปให้ลูกกินข้าวครับ
ความจนนี่มัน
เหมือนดูละครดราม่าอยู่เลยใช่ไหม
ลุงดูจนยังเลย
พี่ชายไม่ต้องร้องนะ
ผมซึ้ง ให้ลุงเถอะผมไม่รับไปหรอก
ขอเลยขอบคุณมากเลยลูกเอาให้ลูกลุงเลยไหมนี่ของต้องขอบคุณฟ้าแวบๆนามสกุลเลย
ผมมีวิธีให้ลุงหาเงินง่ายๆครับลุง
ทำยังไงครับ
แล้วป๊าป๊ากินดีกว่านะ
ขาย
ปากดีนักนะไอ้เวรศพที่แล้วก็พูดแบบนี้ละ
หลบไป
ลูกลุงไม่มีอะไรกินอ่ะ
เอานี่ไปครับผมยกให้
อยากได้อาหารทีนะคะ
ใช่ครับจะเป็นพลอยเหลืออาหารก็ได้ลุงจะเอาให้ลูกกินอ่ะ
พอดีมีตะกั่วค่ะเอาไหมคะ
โอ้ my god
โอ้ไม่เป็นไรดีกว่าลูกเราไปกันดีกว่า
ใจเย็นนะคะ
เราไปกันดีกว่า
ใจเย็นนะคะ
ลูกนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยเอาหนูเก็บไว้ลูกเอาไปซื้อนมกินนะโอเค โอ้ ขอบคุณมากเลยเอาลูกกินนะลูกโอ้มาโอ้ไม่ลูกไม่กินแล้วลูกไม่กินลูกไม่ได้ยังเด็กอยู่
ถึงอายุจะถึงแต่ก็ไม่
ไม่ได้ถามอายุเลยลูกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ย20
ตัวยังตัวไม่ถึง140เลยความสูงสงสัยเมียลุงนี่ตายไปแล้วน่าจะเป็นคนแค้ทั้งเจ็ดแน่ๆเลยจำได้ แม่เราตัวเล็กมากเลยลูกถึงลูกจะตัวเล็กแต่ลูกก็เป็นลูกของพ่อ
มาตามหาลูกที่หายไป
ไม่มันบังเอิญเฉยๆอ่ะพอดี
ไม่ เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
โอ้จะทำอะไรก็ทำไปเถอะครับผมไม่ขัดเลยดีกว่า
โอ้ยมึงก็คิดว่ากูจะปั่นมึงตลอดเลยกูก็โลของกูเนี่ย เฮ้ยไม่ได้มึงแหละไป
มันรู้สึกเหมือนมีคนด่ากูวะ
หยุดคำ เล่นด้วยมึงก็คิดว่ากูจะปั่นมึงกูก็ทำเป็นตัวธรรมชาติที่สุดแล้วนะกูหายใจแค่หายใจยังไม่ทันทำอะไรเลยมึงหาว่ากูจะพังโลมึงละ
หวาดกลัวแล้วหวาดกลัว
อะไรของมันวะ
ทำงานขึ้นห้างเยอะ
ว่าแบบว่าคนมองคิดว่าแบบคนบ้าลักพาตัวเด็กไอ้จริงมันไม่ใช่เป็นพ่อลูก
เชื่อดิ
นั่นเหราอาจารย์นี่หว่า
เดินผ่านเดินผ่าน
เขามองเราด้วย
เดินผ่านเราอาจารย์
อาจารย์บอกมึงลักพาตัวนักเรียนอยู่ไม่ใช่โอ้สวัสดีหนู เราเจอกันอีกแล้วอะ
ยังไม่ตายก่อนนะ
ยังไม่ตายครับผมเพิ่งฟื้นขึ้นมาเพราะว่าจะเจอลูกแท้ๆครับลูกสาวลุงน่ารักเปล่าลุง ปิงเปล่าหนูปิงเปล่า <laughs> เอ้ยหนูนี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะนี่อายุ20กว่าแล้วนะ
ลุงฟังผมนะไม่นิยมคนแค่อะ
เนี่ย
อุ้ย หนู
Slippery little bastard.
ใจเย็นด้วย <laughs> อย่าควัก
เจ็ด
อย่าเอาไปแทงอย่าเอาไปส่วนก้นมันนะเหมือนพร้อมจะเสียบเข้าไป <laughs> แบบหันหลังให้แบบพร้อมจะวิ่งไปเสียบก้นแล้ว <laughs> ตัวเล็กน่ารักจะตายทำไมอ่ะแค่เกินไปอ่ะผิดมนุษย์เหรอสวัสดี
มีอะไรครับ
ห้างปิดเหรอ
พอดีว่าคืนนี้เราต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เลยไม่ตอนนี้ไม่ต้อนรับใครเข้าแล้วครับ
อย่าพอดีเนี่ยนะลูกลุงพนักงานที่นี่ไม่ใช่เหรออย่างน้อยเอาลูกลุงเข้าไปนอนไม่ได้เหรออย่างน้อยเป็นพนักงานที่นี่นะลูกลุงอ่ะ
เขาไม่ต้อนรับครับเขาบอกว่าเป็นลูกขอทานครับเขาแอนตี้อย่างแรงเลยครับ
ตัว ลูกตัวโดนเหยียดตัวเตี้ยเป็นลูกขอทานนี่กูก็ตายเกิดใหม่ดีกว่าเป็นกูเนี่ยเอาไงมึงต่อยกูให้มึงนะ มึงต่อยกูให้มึงนะมึงกูไม่เห็นมึงเหรอตัดคลิปอยู่ดีก็มาโผล่ในเนี้ยทำไมก็ไม่รู้อะแบบไม่มีเรื่องราวอยู่ดีก็เข้ามาโผล่อะไหนๆก็มันก็มีอาหารให้เราได้กินนะลูกเราอยู่ที่นี่ ได้ตลอดชีพเลยอะ
คุณเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย
ฮะ
คุณเข้ามาจากทางไหนครับเนี่ย
โนคลิปเข้ามาครับตัดต่อคลิปอยู่ดีผมก็วาร์ปเข้ามาในเนี้ยผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแหละ
ไม่ได้คุณต้องออกไปไม่งั้นผมโดนไล่ออก
<laughs> คุณไม่แคร์ผมผมก็ไม่จำเป็นต้องแคร์คุณคุณรู้เลยไหม
อะไร
<laughs> ช่างหัว roleplay แม่งดิ
โอ้ my อ้าว ช่วยด้วยอย่าทำฉันอย่านะ
ช่างหัว roleplay ใช้คาแกได้ก็พอแล้ว
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.